สดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะมาดูกันอีกทีนึงครับประเมินกันดูก่อนว่าระยะเวลาในการทำงานของพี่ๆและระยะเวลาที่เราเหลืออยู่มันพอที่จะเป็นไปได้ไหมทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ครับ
ครับต่อไปครับ
ครับผม ต่อมาอันนี้ budget ไม่ใช่โอเค
อย่าเพิ่งเปิด
เห็นแล้วค่ะบอส ที่หลังเขาเมื่อกี้นี้
ข้ามไปนิดนึง
ลางๆนะ เลขศูนย์เยอะจัง
นะครับใน part ที่3นะครับก็คือจะเป็น Windy นั่นก็คือสายลมนะครับซึ่งนักแสดงนั้นก็คือศิลปินนะครับเราเป็นน้องน้ำตาลนะครับที่จะมาเป็น singer ให้กันกับเราใน part นี้นะครับเพื่อเอาขึ้นสู่อีกหน่อย พี่ <laughs> กีตาร์ละก้มโอเคขอบคุณครับโอเค ขับร้องในเพลงว้าวครับเพลงว้าว
เพลงว้าว
ใครร้อง
มินตรา
มินตราครับมินตรา
อันนี้ของ
ของน้ำตาลค่ะน้ำตาลจะเป็นคนร้อง
ของน้ำตาล ครับครับ ซึ่ง
แคมมี่ใช่ไหม
ดนตรีก็จะเป็นดนตรีสดครับซึ่งตอนนี้เราก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะ ad-lib หรือว่ามีการ arrange ดนตรีให้เป็นไปในทิศทางไหนเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับกีตาร์อยากให้เป็นเพลงที่
อีกแล้วนะ
ดูเหมือนเป็นเขาอ่ะ ก็เลยอยากจะมีความแบบเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่มากก็น้อยเพื่อที่จะได้เห็นน้ำตาลในบทบาทใหม่ๆบ้างอย่างเงี้ยครับ
มันเวลามันพออยู่ใช่ไหม
20 นาที
เพราะไม่ลองเต็มเพลงครับ
อ๋อ
แต่ว่าโดยประมาณที่กีตาร์กล่าวไว้อะครับก็คือจะอยู่ที่ประมาณให้น้องๆอะครับก็คือ3นาทีไม่เกิน3นาที10ครับซึ่งทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณที่คำนวณมาจะอยู่ที่ประมาณ 16-17 นาที
เวลากำลังดีค่ะเวลากำลังดี
ครับรวม finale ตอนท้ายแล้วก็หัวเปิดด้วยแล้วนะครับ
โอเค
โอเค
ครับแล้วก็รูปแบบของการแสดงของน้องของน้องน้ำตาลนะครับจะเป็น บัลเล่ classical ที่นำผู้ชายผู้หญิงเป็นคู่หนึ่งอะครับขึ้นมาเต้นเป็นภาพประกอบซึ่ง น้องน้ำตาลนี่ก็จะยืนร้องหรือมีประกอบไปกันกับเขาไม่มากก็น้อยแล้วก็ ภาพในการแสดงคือเราจะเน้นไปในเชิงของการเป็นสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะให้มันได้เข้าถึงกับ คอนเซปต์ของเขาก็คือสายลมประมาณนี้
สายลม
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือดินน้ำลมใช่ไหมคะ
ดินน้ำลมไฟแล้วตอนนี้
เหลือไฟแล้วค่ะนี้
โอเค
ที่โป่งมาแล้ว
ไม่บอก โอเคครับไปต่อไปเลยนะครับ
อุ้ยยังไม่หมดเลยเหรอ
ยังไม่หมดนะครับ
เยอะจัง
อัน
เหลือนักร้องอีกหนึ่งคนป่ะคะบอส
เหลืออีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือ part สุดท้ายนะครับก็คือ part ที่4นะครับก็คือจะเป็น
ใคร
part Fire นะครับก็คือไฟ น้องชอปเปอร์เป็น singer นะครับ ขับร้องในเพลง Set Fire to the Rain
ก็คือแต่งหญิงเลยเหรอ
<laughs> ไม่ครับอันนี้คือรูป reference
Reference reference ค่ะ
อ๋อ
บอสอันนี้ reference นะครับก็คือร้องในเพลง Set Fire to the Rain นะครับแล้วก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไร mix หรือกับอีกหนึ่งเพลงครับก็คือ Rolling in the Deep นะครับครับ
อืม สากลเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็เหมือนเดิมครับว่าก็เล่นกับมีความตั้งใจอยากจะเล่นกับดนตรี สดนะครับ แล้วก็ performance จะเป็น performance ที่มีความเล่นกับจอ LED เยอะมากกว่าทุกๆ part
นั่นหมายความว่าจะต้องมีในเรื่องของกราฟิกเข้ามาด้วย
ใช่ใช่ครับครับ ก็คือใน part เทคนิคโชว์ใน part เนี่ยครับก็คือจะเน้นเกี่ยวกับจอเพื่อที่ให้แต่ละภาพอ่ะแต่ละโชว์คือมันมีความน่าสนใจไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ รูปแบบของนักแสดงที่มาเป็น ensemble ช่วยก็คือจะเน้นเป็นแนว street dance ออกเป็นแนวฝรั่งหน่อยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ ครับ
อือฮึ
นักแสดงใน part นี้จะใช้ ชายหญิงผสมกันนะครับ ทั้งหมด 10 คนครับ แล้วก็มีความตั้งใจครับว่าจะใช้ใน part นี้จะใช้อินฟลูเอนเซอร์ลับ หนึ่งคนร่วมแสดง
ยังไม่เปิดเผย
ยังไม่เปิดเผย
เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แต่ยังไม่เปิดว่าเป็นใคร
เลยเหรอ โอ
อยู่ในงบ้ด้วยนะคะบอส
ย
อยู่ใน
<laughs> อยู่ใน
งบที่เบิกใช่ไหมคะ
งบที่เบิกนะคะบอส
อ๋อ
FC ช่วยด้วย
ช่วยด้วยนะครับ
ซื้อบัตรแล้ว
ช่วยทีม A ด้วยนะครับ
พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วได้เด้อในระหว่างนี้แต่ว่าอย่าเฝ้าซื้อก็ได้มันสิบ่ได้ฟังเนาะฟังมันจะไปซื้อก็ได้
อ่า
แมนแมนครับ
ฟังก่อนว่าจะโหวตใคร ชอบใคร ชอบไอเดียนำเสนอใคร ใครก็นำเสนอได้อะเนาะแต่ถ้าเกิดงานออกมาเป็นยังไงก็ต้องดูอีกทีนึง
ใช่
อ่า
ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นภาพ mood ของชอปเปอร์ครับที่เราอยากจะนำเสนอในความเป็น fire มีความร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ฝรั่งมาก
เสื้อผ้า costume ก็จะเป็น mood สีประมาณอย่างนี้เหมือนกัน
เพลงอะไรนะฮะ
เออ
Set Fire to the Rain ครับ แล้วก็ Rolling in the Deep
Rolling in the Deep
ว้าว
ครับ มีอะไรสงสัยไหมครับใน part นี้
มีใครสงสัยไหมคะไม่มีนะคะ
ไม่มี
ครับผม
Set Fire
ครับผม แล้วก็ มาที่ finale นะครับ finale เพลงสุดท้ายของเราอะครับ คือเราใช้เป็นเพลงลมหายใจครับ ครับ เพลงลมหายใจ
เราว่าไงลมหายใจ
เธอคือ
อันนี้เป็นซาวแท็กใช่ไหมคะ หรือว่า
เป็น backing track นะคะ
เพลงนี้น่าจะเป็น backing track ไหมเอาเป็น
ใช่เป็น
คือเปิดปิดเป็น backing track แต่ว่าใน
ใช่ ใช่ใช่
part ของซิงเกิลก็คือจะเป็นดนตรีสด
ตอนนี้เรามีดนตรีสดสี่
ใช่ครับ
สี่เพลง
เพลง
ใช่ครับ
นำเสนอต่อเลยครับ
ครับซึ่งเพลงนี้ก็จะไม่ได้เอา เล่นตามเวอร์ชั่นปกติครับ เราจะหาเวอร์ชั่นที่มีความน่าสนใจมานำเสนออย่างเงี้ยฮะให้มี mood ในตอนท้ายคือเราอยากให้มันมีความสนุกสนาน เพราะว่าต้นฉบับจะมีความเรื่อยๆอะครับเป็นเพลงแบบว่าไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรมากหรือหวือหวาอะไรมากอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ รูปแบบของการแสดงใน part เนี้ยครับก็คือเราจะ เน้นความเวอร์ของสีสันแสง เพราะว่ามันคือรวมนักแสดงทั้งหมดครับโดยการที่เราจะตั้ง เขาเรียกว่าลืมชื่อขออภัยครับ นั่งร้านครับทั้งหมดอยู่ที่ทั้งหมด 4 จุด เพื่อให้นักแสดงศิลปินที่เป็นแต่ละ part ของเราขึ้นไปยืนอยู่บนชั้นสอง
นั่งร้านก็มีเหรอ
มีนั่งร้าน
นั่งร้านก็ต้องมีครับ
อันนี้เช่าเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อยู่ในงบบอส
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่
รอฟังงบรอฟังงบค่ะ
รอเลย
ครับครับผมแล้วก็ในช่วงของ part นักแสดงเต้นก็จะอยู่ตรงกลางครับก็จะเล่นกับอุปกรณ์ ซึ่งก็จะรวมนักแสดงทั้งหมดครับแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาใน finale จากที่อันนี้คือเวอร์แล้ว แต่ละอันคือเริ่มเวอร์แล้วคืออันนี้ให้เวอร์มากขึ้นคือเราจะเอาวงโยขึ้นมาไว้อยู่บนเวที
อื
โอ้
ม
มีวงโยด้วย
อันนี้มี influ ด้วยแล้วก็มีวงโยด้วย
มี เดี๋ยวนะ มีดารารับเชิญ
ใช่
ในกลุ่ม
ใช่ค่ะมีวงโย
มีนั่งร้าน
ค่ะ มีนั่งร้าน
อ่า
มีวงโย
ค่ะ
เดี๋ยวถามอันนี้จบหรือยังคะหรือว่า
ครับแล้วก็นักแสดงทั้งหมดใน part นี้ก็จะรวมทั้งหมดเป็น 23 คนครับ
นักแสดง 23 คนถามเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งว่าแต่ละโชว์ตั้งแต่แรกจนจบอ่ะมีฉากไหมครับมีฉากหรืออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไหม
ฉากจะมีอยู่แค่ part เดียวนั่นก็คือ part ของ
ทีมนี้23 คน
สายลม ครับจะมีแค่ part เดียวที่ก็คือของสายลมที่มีเป็นฉากเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็มีนั่งร้าน
ใช่ครับ
มีนั่งร้าน
แต่นั่งร้านถามนิดนึงว่าเช็คแล้วใช่ไหมว่าเราเข้าออกได้บนเวที
ก็เราจะใช้แบบติดล้อนะครับก็คือพอตอนที่เราจะใช้ใช่ยังไม่ใช้ก็คือเราก็
เอาโหลดไว้ก่อนค่ะ
แนบไว้ใช่ใช่ครับแล้วพอถึงเวลาใช้ก็คือเราก็ออกมา
แสดงว่าต้องมีการซ้อมคิวการเลื่อนเข้า
ต้องสอบ
ใช่ครับต้อง
เลื่อนออก
อีก
จะไม่เป็นอุปสรรคกับทีมอื่นเนาะ
ซ้อมคิวตรงนี้ด้วย ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คุณเขามั่นใจมากนะพี่เดี่ยวว่าไม่เป็นอุปสรรคนะ โอเคไหมคะ